สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Bake B Beyond อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้บีจะทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยนะคะ อ่ามาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่เนยลงไป หนึ่งทัพพีกับอีกนิดนึงนะคะ กะเอานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเนียนนะเสร็จแล้วเราใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ สองฟอง แต่งกลิ่นด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งเมื่อตีเสร็จแล้วนะคะ ก็นำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปร่อนแป้งก่อนนะคะ ค่อยๆร่อนแป้งใส่ลงไปวิธีการดูว่าได้เค้กคุกกี้แล้วหรือยังนะคะ ให้ใส่ผงฟูแล้วก็ผงเบกกิ้งโซดาลงไปด้วยนะอย่าลืม วิธีที่จะทดสอบว่าคุกกี้โอริเอ่อคุกกี้ของเราเนี่ยได้แล้วหรือยังนะคะ ก็คือเนื้อจะเนียนไม่ติดกับไม่ติดกับชามนะคะ และเราสามารถปั้นได้เป็นก้อนกลมๆนะคะ เท่านี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราจะค่อยตะล่อมแป้งนะคะ ให้เท่ากันกับส่วนผสมของเราทั้งหมดนะคะ เมื่อแป้งได้ดังนี้แล้วเราก็ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปเลยค่ะ ได้เป็นเนื้อเนียนดีแล้วนะคะ ก็พร้อมจะตักและเข้าเตาอบแล้วค่ะ ใครไม่มีที่ตักก็ใช้มือปั้นเอาได้นะคะ เอาละค่ะ ได้แล้วนะคะ เตรียมเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบนะคะ อ่า อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ